สวัสดีค่ะ พบกับบีมในช่องบีมสาวลั๊วะนะคะ วันนี้บีมก็จะพาทุกคนมาดูกระเป๋าแล้วก็ของที่คุณแม่บีมให้บีมในวันแต่งงานนะคะ ต้องเกริ่นไว้ก่อนว่าบีมเป็นสาวลั๊วะนะคะ สาวลั๊วะต้องออกเรือนค่ะ เวลาออกเรือนสิ่งที่จะได้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋า เครื่องประดับรวมทั้งเครื่องเงินนะคะ แล้วก็เงินติดตัวไปอีกเล็กน้อย เพื่อที่จะเอาไปตั้งตัวในอนาคตนะคะ แม่แม่ทางบ้านแฟนไม่เคยเห็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าบ้านแฟนเป็นปกาเกอะญอนะคะ เขาก็เลยอยากจะมาดูนะคะ ยินดีมากเลยค่ะ บีมก็เลยเปิดให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะคะ
အမကဲก็อะไรตั้งตัวกันเนี่ยแต่ว่าข้อมือแบบให้ทอดกับเรา
อ๋อ
ไอ้อะแก เขาเอาไปปูโต๊ะก็ได้เนี่ย เอาไปเป็นผ้าห่มก็ได้ เอาไปเป็นผ้าปูเตียง อันนี้เป็นลายเอกลักษณ์ของลัวะ ใครคนอื่นด้วยน่าจะได้เห็นลายเอกลักษณ์ เวลาเขาทอเขาจะทอสองรอบหรือไม่ก็สามรอบ เดี๋ยวให้ดูไปเก็บไปเนาะเดี๋ยวไปเปิดอันนี้ อันนี้น่าจะ อันนี้ 40,000 แล้วก็เงินแถบที่เคยเห็นอยู่เนาะ อันนี้เป็นเงินเวท
นี่ไปนี่เดี๋ยว เที่ยวอีกนะก็มีก็ให้มาจีเว้ยเนาะ
อันนี้นี่เป็น กระเป๋ากับ อันนี้นี่ เพิ่งดำหัววันนี้เมื่อกี้ เริ่มหานายยาเจอน้าแต่ว่าอะไรแฮร์ก็เซบะ รถชนอ่ะ ก็เลยไป
ไอ้ช่วยล้างข้อดำ
เออ แล้วก็อยากกับกระเต้าไปนิด
อ๋อดีนี่เหรอ
อันนี้เป็นกระเป๋า ปกติเนี่ยย้ายเลโอเลอร์ เชียงใหม่แล้วอ่ะ เออ แต่ว่า อยากได้เครื่องทอผ้าก็ทอผ้าที่บ้านที่เชียงใหม่ ปกติเลือกเชียงใหม่เนี่ยอาทิตย์เนี่ยโอ้ไม่เคยเห็นนี่ แล้วก็ อันนี้นี่ ไอ้ที่เรามองไม่เห็นอ่ะ เขาบอกว่ามันเป็นเงิน มองไม่เห็นก็คือผีเนาะ เนี่ยเขาจะว่าแบบเนี้ยเป็นเงิน ใช่ใช่ มันเป็นความเชื่อ อันนี้นี่ อันนี้เซเบะ อ๋อเซเบอร์นะอ๋อ
นี่ออกเซ่เลยล่ะ
ไอ้เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยอาเกตอ่ะไอ้อาเกยาชั่วโมงอาตาแล้วเฮลายาแต่ว่าตอนนี้นี่มันเริ่มห้างกอแล้วเนาะ อันนี้นี่
ไม่ยื้อจากใครละเชียวนะ
ตอนที่แต่งงานอ่ะ เขาจะตั้งไว้ ใครมาเที่ยวมาอะไร อยากทาแป้งก็ทาเนาะ อยากกินเสเบะก็กินเนี่ย
ที่รักให้ยายกินนิดนึง
กินไหม
ให้ยาย ยายเรา
บอกเดี๋ยวพี่สิไปให้นะเพื่อน
เออที่รักเอานั่นมันขาดไปหนึ่งอย่าง
เปลือกนะเปลือก
เปลือกไม้
ไว้ไว้ไว้ ทูขาดอกอะทู
ปูหลงก็
ทูเดือกกว่าไว้เนื้อนะปูอ่ะปู
ปูขาวนะ
ปูตะกี้งู อะไรได้ไหม
ไปอยู่ด้านหลัง
เบอร์นะเบอร์เนี่ยเบอร์
<laughs>
อะไรโดดให้กัน
เออค่ะ
อันนี้นี่เป็นดอกฝ้ายที่ปลูกเองอ่ะ เออปลูกเอง
เพื่อ
ปลูกเองแล้วก็ทำเป็นฝ้ายเองเนี่ย
哎，是没有。
ใช้ไม่เป็นนะแต่แม่ถามว่าอยากได้ไหมเอออยากได้
แล้วมันอยู่เลยไปเบื่อจะทำนี้ไม่รู้เลย
อันนี้ก็เหมือนเมื่อกี้แต่ว่าเป็นสีอีกสีหนึ่ง อันนี้นี่มันต้องมีอ่ะถ้าไม่มีไม่ได้ บ้ามาผ้าก็กัน ข้อความมือข้อมือ
อ่ะ
ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยกระเป๋าที่บ้าน อันนี้ไอ้เนี่ยอยากกาโตะอยากเจอ อาปือโม ปือโมหลักไอ้
ฮะ อันนี้ที่แม่ ที่แม่พ่อแม่เขาให้
<laughs> อันนี้นี่มีชื่อนะ อันนี้ฮาวทองปู กวางวานี่เนาะ ฮาวทองปู อันนี้นี่ฮาวกะงะ ฮาวกะงะ แล้วก็ไอ้ที่ แล้วก็อันนี้นี่เรียกว่าตวน
อันมีเธอมีก็จะแต่เขามาตัดเธอครับป้าเธอครับ
อันนี้เรียกว่าฮาวเปย
ไม่อยากเธอมากี่เขาซับเปล่า ไม่เธอไกลกี่ดีแกกี่แต่ไม่ได้ตี เมื่อ อันนี้นี่ใช้ได้ใช่ไหมยายบอก
ใช้ได้
เมื่อเสีย
อันนี้นี่ ฮาวลอง ฮาวลองเนี่ยเย็บไม่เหมือนกันเนี่ย เย็บอย่างนี้ เย็บมือ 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 เย็บมือทอมือเนี่ยย้ายเวลาลูกทอมันทอมันแน่นอน โกบาทอแน่ไหน
เอาเลยละสักที
แล้วก็เซนี่ฮาวกันยังแปลว่ากระเป๋ากะเหรี่ยง ก็ว่าบ้ามาเซเจเนี่ย บ้ามาเซ ไอ้ยาชาตการ ชาตการแต่ว่าท่าในยาชั่วโมงท่าไอ้ท่าที่เสียมา แล้วก็อันนี้นี่เรียกว่า ฮาวเปยเหมือนกัน อันนี้ฮาวเปย อันนี้ฮาวไซ อันนี้นี่ ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็ทำเอง พอไม่ได้ พอไม่ได้ เดี๋ยวต้องทำใหม่ เอาไปดูแบบแล้วก็เอาไปทำได้ อันนี้นี่ฮางา อันนี้ฮางาลอง ลองแปลว่าดำ เคียงแปลว่าแดง
นี่ค่ะจะลง
อันนี้นี่เขาไม่ตกแต่งหรอก แต่อันเนี้ยเขาตกแต่ง
อ๋อ
ถ้าแต่งงานต้องมีครบ ถ้าตายก็ต้องมีครบ ต้องมีครบ ต้องเอาไปหมดเลย ก็ว่าเนี่ยไม่เผานะ ฝัง ฝังไปกับเสื้อผ้าด้วย เครื่องเงินอะไรพวกเนี้ยก็ฝังไปด้วย
บอกเอาคืนแล้วเหรอ
ฮะ
ไม่เอาคืนแล้วเนาะ
ไม่เอาคืนแล้ว ฝังกับคนตายเลย
อันนี้สตาร์ สตาร์ เงินทองนี่เงินบอกฝากเงินนี่ไป
โตแน่ เอาที่มันเป็นหอยสีขาวอ่ะ แล้วในบาร์อาแก้หอยสีขาวแล้วเจ๊เนาะ ปากกะล้อ มีเงินเยอะๆอย่างเงี้ย เอาคนเป็นอ่ะ เอาไปแลก เอาไปแลก เงินอันนี้เธอเอาไปใช้ เงินอันนี้เอาให้ฉันนี่นี่
คนละหน้าตาเลย เป็นไม่สลัดเจเนาะ
ไออีแก ไออีแกชิกา ใส่ได้
ไป คนละกูละช่วยกูทำมีกูกันเนาะ ไปเดี๋ยวสาระสาระสาระไป
อันนี้นี่ อันนี้ก็ไปลอง ก็ไปลอง การเย็บอันนี้นี่ การเย็บอันนี้นี่คล้ายๆเย็บ นี่นี่นี่
อันนี้หมูพะโล้เนาะ
ก็ไปลอง ลองแปลว่าดำ เสื้อดำ
แกสุดเนาะ
อันนี้นี่เป็น อันนี้เป็นผ้าหน่อแล้วเอามาตัด แต่ว่าถ้าผ้าทอเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ ผ้า ถ้าเป็นฝ้ายเนาะ ฝ้ายทอ ฝ้ายขึ้นมาแล้วก็ทอเอง อันนี้เอาสั่งผ้ามาตัดเอา
นี่บ้าโซลิสิเลยสิ โซลิคอกันเดือดอยู่เว้ย
<laughs>
มา
แล้วก็ ผ้านี่ถึงจะเอามาเป็นเสื้อเนาะก็ต้องเย็บมือ เนี่ย เย็บด้วยมือ เย็บด้วยเครื่องไม่ได้ เพราะว่า ทำไว้เรื่อยๆอ่ะ ลูกสาวเยอะ ถ้ามีงานพวกลูกก็ต้องใส่อ่ะ เนี่ย อันเนี้ยเย็บมือหมดเลยเนี่ย เย็บมือหมดเลย
အဆါလၢစုအဆါဝဲဒၣ်
ผ้าเนี่ยซื้อ แต่อันเนี้ยเย็บเองหมดเลย
နၤဘၣ်ယၤဟ့ၣ်ယဲဘၣ် ယဆါစ့လၢယဆါစ့
ต้องว่างๆ มัน อยากดูอยู่ไหม
เอาให้หมดหมดเลยครับ
ถ้าอยากดูนี่เอาออกให้ได้ เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตนี่จะเก็บเข้าไปละ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้
အကူအတဲခီ အခီလဲၤမွဲဘၣ် မ့ၢ်
อะไร
น้าถามว่าทำได้ไหม
มาด้วยเซวะ ให้ชุดทอผ้ามา
สำหรับเสื้อผ้าที่แม่บีมให้บีมนะคะ บีมจะเก็บไว้เป็นตัวแบบในการทอผ้านะคะ บีมจะขยายมันให้มันเยอะขึ้นนะคะ ตัวที่แม่ให้บีมจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ บีมจะไม่เอาออกมาใช้ ถ้าหากว่าบีมไม่ฉุกเฉินเกินไปนะคะ บีมก็อยากจะเก็บฝีมือของแม่ไว้นานๆ นะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ